วันนี้ทนายคู่ใจมีข้อกฎหมายดีๆมาฝากทุกคนนะครับเป็นเรื่องราวของหนี้ครับพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้มากก็คือว่าลูกต้องใช้หนี้แทนหรือเปล่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามเลยครับทุกคนครับนี่คงเป็นคำถามที่หลายๆคนนั้นอยากรู้เหลือเกินนะครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเกิดพ่อแม่เสียชีวิตขึ้นมานะครับแล้วก็มีหนี้อยู่ด้วยคนที่เป็นลูกเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องชำระแทนหรือไม่ไปฟังกันตอบเลยนะครับหนี้ของพ่อแม่ที่เสียชีวิตนะครับลูกต้องใช้หนี้แทนอยู่ไหมข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจำเป็นที่จะต้องรู้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตามกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1601 ระบุไว้บอกว่าทายาทต้องใช้หนี้แทนพ่อแม่นะครับแต่ว่าต้องไม่เกินกว่าที่มรดกที่ได้รับนะครับโดยกองมรดกนี้นะครับก็จะตกทอดแก่ทายาทก็คือทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ที่เสียชีวิตนะครับรวมไปถึงสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆรวมไปถึงหนี้สินด้วยนะครับในกรณีที่ลูกได้รับทรัพย์สินมรดกจากพ่อแม่ที่เสียชีวิตหากพ่อแม่มีหนี้ลูกก็จำเป็นจะต้องหักส่วนต่างในมรดกที่ได้มาแล้วก็นำไปใช้คืนให้กับเจ้าหนี้ด้วยเพราะถือว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นของพ่อแม่เช่นเดียวกับหนี้สินนะครับแต่หากว่ามรดกที่ได้รับมามีมูลค่าน้อยกว่าหนี้สินที่พ่อแม่ก่อไว้คนเป็นลูกก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินมาจ่ายให้กับเจ้าหนี้เพิ่มนะครับอย่างเช่นถ้าได้มรดก2ล้านบาทมีหนี้อยู่3ล้านคนที่เป็นลูกที่ได้รับมรดกมีหน้าที่รับผิดชอบไม่เกิน2ล้านเท่าที่มรดกที่ได้มานะครับอีกทั้งผู้ที่เป็นลูกที่ไม่ได้รับมรดกอะไรเลยจากพ่อแม่ที่เสียชีวิตก็ไม่จำเป็นที่จะรับผิดชอบนั่นเองนะครับเอาละครับทุกคนครับนี่คือข้อกฎหมายดีๆวันนี้ของทนายคู่ใจที่นำมาฝากทุกคน